สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายเจ้าโคตรลูกตา วันนี้อาวเล้ผู้ชายสายแดกสิพามากินอานา หอยนางรมกินกับเครื่องเคียงพวกอานา นี่ กระเทียมเจียวหมักอานากระเทียมเนาะแล้วก็ หมักนาวหมักเผ็ดแล้วก็อันนี้ เจียวซีฟู้ดเนาะและที่สำคัญอันนี้เลย พริกเผาเนาะ มามากินเลยเนาะบ่ต้องเว้าหลายมา ใส่เลยจวดๆอันนี้คำใหญ่ๆโลด มานี่ เนาะ มายุบใส่เลย นี่ หมักเผ็ดกระเทียม อันนี้ หมักนาวบีบใส่รสเนาะขาขาว แต่ว่ามันก็บ่ขาวหรอกเนาะเพราะว่าหอยนางรมนี่มันก็เป็นหอยนางรมสดเนาะ อ่า ใส่แจ่ว ซีฟู้ดราดลงไป โอ้หลายอันพอเนาะ <laughs> มา พริกเผา ว้าถูกคำบักใหญ่มาเอาลงกันเด้อนี่ อื้อหือ แซ่บ หวาน หอยนางรมนี่เขาซื้อมา ต้องเอามาล้างแล้วก็แช่โซดาก่อนเนอะ มันเข้ากันดีเนาะ กระถิน กับอนากระเทียมเจียวเนี่ย อุ้ย แจ่วซีฟู้ด แซ่บ ใส่ไปโลดพริกเผานี่ มาลุย อืม แซ่บ เบิ่งเด้อ เอาใส่นี่เลยลงเบิ่ง เอา ลุย แซ่บ <coughs> อืม มา ใส่รสเนาะเผ็ดๆรสมันจังแซ่บ <coughs> เผ็ดสุ่มๆแซ่บนะแจ่วซีฟู้ดฮะนี่ มา ก็มีใหญ่รส <laughs> ที่บอกว่าเอาไปแช่ <coughs> โซดาก่อนกับเพื่อความสะอาดเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเอามามันก็เขาน่าจะโบล่างเดี๋ยวเราล้างให้มันสะอาดแล้วก็จึงค่อยเอาไปแช่ แช่ ประมาณ ห้าสิบนาทีละ ใส่เข้าไปรสพริกเผานี่ หวาน โอ้ยกระเทียมเจียวผักบัวเจียวท่านมันเป็นกระเทียม กระเทียมมันกระเทียมสดนี่ บักเผ็ดลงไป ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่เด้อบักเผ็ดเด้อ นี่เอาเล่แล้วเป็นคนมักกินเผ็ด บ่แม่นมักดอกเนาะกินได้ว่าซั่นซะ ให้มักก็บ่มักดอกจังได๋สิว่ากินข้าวกับบักเผ็ดให้แม่กันมักนะ <laughs> มา อุ้ยยังลืมมะนาว บีบลงไป โอ้คำใหญ่ๆเลยตวด มา ใกล้สิเบิดละพี่น้อง <laughs> ยังซ้ำสองคำเนี่ย เบิดบนนี้คำเดียวนี่ <laughs> เบิดก็ยังเนาะเอา อ่ะ เนาะอันนี้ก็คือเมนูหอยนางรมทรงเครื่องเนาะมันพายากก็ไปเฮ็ดกินเนาะ